สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม ItsEarThZa ครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับรายการ Road to Charter อี พี สอง กันนะครับผม ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทำชาร์ตกันเหมือนเดิมครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นการนำเพลงเข้า สมมุติว่าเพื่อนเราส่งชาร์ตมาให้เราเล่น แต่เราไม่รู้เราจะนำเข้ายังไง เดี๋ยววันนี้จะมาสอนกันนะครับ สร้างชาร์ตใหม่แต่ใช้เพลงเดิมทำจากเพลงที่มีอยู่อย่างพวกแบบเนี้ย จะทำยังไง แล้วว่าแล้วเลเวลความยากอ่ะจะแก้ไขอะไรยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมป้าย ครับสำหรับการนำชาร์ตเข้านะครับผมให้ให้เราแบบเราที่โหลดมาจากชาร์ตที่เพื่อนเราส่งมาใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น Discord Facebook Messenger หรืออะไรก็ Dropbox หรือว่าทุกอย่างที่เราไปหาโหลดมาจากที่เพื่อนเราส่งให้ครับ ให้เรากดเครื่องหมายบวกครับ กดคำว่า import chart ครับ ไปตรงที่ storage emulate ศูนย์ download ครับจึ๊บอยู่นี่ แล้วให้เราเลือกเพลงที่เป็น .mcz แบบนี้ครับ ที่เราไปโหลดมากด select ครับ เรียบร้อยแล้วก็จะได้เพลงมาเล่นแล้วแบบนี้นะครับผม เท่านี้นะครับเราก็จะได้เพลงที่เพื่อนเราส่งมาให้เราเล่นได้แล้วนะครับผม อันนี้ผมเสริมให้แล้วกันนะครับ มาอันต่อไปกันดีกว่าครับ สมมุติว่าเออเรามีอย่างสมมุติผมอยากสร้างเพลงอ่า วัน เอฟ วัน อี สามสาม อย่างเงี้ย แต่ว่ามันมีเพลงอยู่แล้วขี้เกียจไปนั่งโหลดเพลงทำยังไงอ่ะ ง่ายๆครับ วิธีง่ายๆครับ กดเข้าไปที่เพลงครับ กดรูปดินสอครับ เลื่อนไปข้างล่างสุดครับ กดคำว่า create new chart แล้วเลือกว่าเราจะสร้างด้วยโหมดอะไรครับ อย่างผมอ่ะอยากสร้างด้วยคีย์ก็กดไปตรงคำว่าคีย์ครับปึ๊บ เรียบร้อยเราก็จะได้ชาร์ตมาแล้วนะครับผม เราก็สามารถสร้างได้เหมือนที่ อี พี แรกที่ผมสอนไปได้เลยว่าเราว่าเราจะสร้างอะไรยังไงก็สร้างได้แล้วนะครับผมอ่ะครับ พอเรากด export chart package อะตอนแรกคือเวลาเรากดอะมันจะไปแค่เพลงเดียวแพ็คเดียวใช่ป่ะ แต่อันเนี้ยมันไม่ได้ไปอันเดียวครับ มันไปทีนึงก็สองอันเลยนะครับผม สมมติว่าเราใช้เพลงที่เราไปโหลดมาใช่ไหมแล้วเราสร้างต่อ มันจะไปทั้งอันเก่าและอันที่เราสร้างนะครับผม อย่างเนี้ยผมเผลอสร้างไปสามรอบมันก็จะไปทั้งสามเพสามชาร์ตเลยนะครับผมขอลบแป๊บหนึ่งนะฮะปึ๊บนี่นะครับ มันก็จะไปทั้งสามชาร์ตนะครับผม โอเค ส่วนวิธีการนำเข้าก็เหมือนที่ผมสอนไปตอนแรกเลยนะครับผม พอเราสร้างชาร์ตเสร็จแล้วใช่ไหมตอนตอนแรกที่ผมคลิปแรกที่ผมบอกว่าให้เขียนไว้ สี่ เค ก่อนใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเราไม่รู้เราจะตั้งความยากระดับเท่าไหร่ สมมุติว่าสร้างมาแบบโคตรยากเลยแต่เขียนว่า easy อย่างเงี้ยมันก็ดูแปลกๆจริงไหมสมมุติว่าสร้างมันแบบโคตรง่ายแต่เขียน hard มันก็แบบหลอกดาวใช่ไหมบางอันง่ายแต่เขียนยากบางอันยากแต่เขียนง่ายเราก็ไม่รู้สิว่าเราจะทำยังไง ระบบมันมีให้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปพาไปทำเลยนะครับผมโอเครอสักครู่นะฮะกลับมาที่ชาร์ต Spasmodic เช่นเคยนะก็ผมไม่รู้จะเอาชาร์ตไหนละชาร์ต Spasmodic นี่แหละง่ายสุดอ่ะสมมุติอ่ะเราสร้างเสร็จแบบนี้แล้วใช่ไหมแต่เราไม่รู้อ่ะว่า แต่เราไม่รู้ว่าเราจะให้ความยากระดับเท่าไหร่นะครับ ให้ทำอย่างนี้นะครับ กดตรงสามขีด กดออกแล้วกด save ไว้นะครับ แล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับว่า สี่เค แล้ววงเล็บข้างหลังจะเป็นเลเวล ยี่สิบเอ็ด อันเนี้ยผมไม่ได้เขียนนะ ตอนแรกผมเขียนแค่ สี่เค เดี๋ยวผมให้ดู ผมตอนตอนแรกผมเขียนแค่ สี่เค แบบนี้ใช่ไหม เอ้า เอ้า แล้วเลเวล ยี่สิบเอ็ด มันมาจากไหน ซึ่งไอตัวที่เลเวลที่มันบอกอะคือระบบนะครับผม เป็นระบบ เอ ไอ ในเกม มันจะบอกว่า เออ ชาร์ตเนี้ยมันเหมาะกับความยากเท่านี้นะ มันเหมาะกับความยากระดับ ยี่สิบเอ็ด นะ ทั้งชาร์ตโดยรวมนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำนยังไง โอเค พอระบบมันบอกแล้วใช่ไหมเลเวล ยี่สิบเอ็ด ให้เรากลับไปที่เพลงครับ ทีนี้ตรง information นะครับผมเราก็สามารถใส่ได้เลยนะครับผมว่าเป็นเลเวลเท่าไหร่ อย่างเมื่อกี้ที่ระบบมันบอกไปก็เป็นเลเวล ยี่สิบเอ็ด แล้วก็พิมพ์ไปเลย ยี่สิบเอ็ด แบบนี้นะครับผมคำแนะนำนะครับสำหรับเลเวลนะ เราสามารถเพิ่มหรือลดได้ไม่เกินสองครับ คือบวกหรือลดก็ได้ไม่เกินสอง อย่างอันเนี้ยผมสร้าง ยี่สิบเอ็ด ใช่ปะผมแนะนำที่ อ่า ยี่สิบสาม แบบนี้ก็ได้นะครับผม ยี่สิบสี่ มันอาจจะดูเวอร์ๆไป อ่ะ ถ้าใส่ ยี่สิบหก มันก็แบบเวอร์เกินนะครับผม ลบไปอีกสอง ไม่เกินสอง ก็คือ อ่ะ สมมติว่าเพลงนี้ผมให้แค่เลเวล สิบเก้า แบบนี้ก็ได้นะครับผม ระบบมันแนะนำ ยี่สิบเอ็ด นะฮะ เราก็ใส่ ยี่สิบเอ็ด ก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าระบบแนะนำ ยี่สิบเอ็ด แล้วคุณไปใส่ สิบ แบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องนะ นะครับผม อ่ะ สมมติระบบมันที่ ยี่สิบเอ็ด ผมใส่ ยี่สิบเอ็ด แล้วกัน ตรงเนี้ย ตรงกลางนะครับ สี่ ระหว่าง สี่เค กับ level นะครับ ให้ใส่ชื่อความยากไปครับ easy normal hard intermediate expert amateur อะไรก็ใส่ใส่ไปเถอะครับ อย่างอันนี้ผมอยากใส่คำว่า hard ก็ใส่ไปปุ๊บเรียบร้อย แล้วก็ทีนี้นะครับให้กดแล้วกดผมกดผิด <laughs> ผมกดผิดขอโทษ ใช่ครับ เมื่อกี้ผมลืมกด save ครับผมเผลอไปกด Q Q and without save <laughs> มันก็เลยเกิดข้อผิดพลาดนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะได้แบบนี้แล้วเห็นไหมครับ สังเกตว่าไอตัววงเล็บเลเวลประมาณ ยี่สิบเอ็ด มันจะหายไปใช่ไหม เพราะเราใส่แบบนี้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ขออนุญาตลบนะฮะ เท่านี้เองนะครับสำหรับการสร้างการเขียนชื่อระดับความยากและเลเวลตามที่เรากำหนดเองได้นะครับผม โอเค คลิปนี้อาจจะสั้นไปหรือว่าพูดติดขัดไปขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับคลิปถัดไปจะเป็นเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวเรามารอรับชมได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็คนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับผมที่อย่าลืมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับ Discord นะครับสามารถเข้าได้เลยนะครับ Discord Malody Thailand นะครับผมอันนี้ก็ผมก็อยู่นะฮะเวลามีปัญหาเรื่องการทำชาร์ตก็สามารถสอบถามได้ที่ Discord นั้นได้เลยนะครับผมหรือและจะมีผมกับผู้ช่วยอีกคนหนึ่งนะครับผมที่คอยช่วยกันตอบนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย